ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์กรุ๊ปเฮชนะวันนี้ผมมาทำการนะครับเฉลยข้อสอบเออไม่ใช่ข้อสอบนะเป็นการบ้านของ Homework สอง Section หนึ่งนะครับ Fund Hydraulics นะครับข้อ สองจุดห้า เขาบอกนะครับว่าหลอดแมนโนมิเตอร์รูปตัว U หัวกลับเนี่ยวัดความต่างวัดความต่างของความดันนะครับจุด A จุด B นะครับจงคำนวณหาความแตกต่างของความสูงนะครับระหว่างจุด A จุด B นะครับช่องว่างนะครับอ่าช่องว่างเหนือผิวน้ำเป็นอากาศก็คือส่วนตรงนี้นะครับเป็นอากาศข้อขั้นแรกนะกอไก่ทำกอไก่ก่อนตอนนี้นะครับสถานการณ์เราเหมือนแบบเราเชื่อมต่อท่อตรงนี้นะครับเป็น A กับ B นะครับเพราะฉะนั้นผมเทียบจุดสองจุดตรงนี้นะครับคือจุดหนึ่งกับจุดสองนะครับก็คือ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง นะครับจะได้ว่า พี หนึ่ง ก็คือมีของ B นะครับก็เป็น พี บี นะครับบวกกับแกมมา D นะครับแกมมา D นะครับหมดแล้วนะครับเพราะตรงนี้เป็นอากาศนะครับเท่ากับ พี เอ นะครับ พี เอ ก็คือจากตรงนี้นะครับเข้าไปนะครับบวกแกมมา D นะครับบวกกับแกมมาคูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับทีนี้ก็เราทราบนะครับว่า พี เอ เนี่ยสังเกตเห็นนะครับว่า พี เอ เนี่ยก็คืออ่าความดันที่ A เนี่ยก็คือความดันที่กดทับของ B นะครับบวกกับ rho จี เอช ตรงนี้นะครับ rho จี เอช ตรงนี้ก็บวกไปทีนี้ผมก็เอาสมการนี้นะครับแทนกลับเข้าไปใน A แล้วก็ทำการตัดเลขนะครับจะได้ว่า h เนี่ยเท่ากับลบ ศูนย์จุดสี่ นะครับสาเหตุที่เป็นลบนะก็หมายถึงว่า เอช เอ เนี่ยลบ เอช บี เท่ากับลบ ศูนย์จุดสี่ มันหมายความว่า A เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า เอช บี ครับก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่า A อยู่ต่ำกว่า B นะครับโอเคส่วนขอไข่ก็ทำเหมือนกันเลยครับแต่ว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นของไหลก็เหมือนเดิมจุดหนึ่งจุดสองก็เป็น พี บี บวก โรแกมมา D นะครับแกมมาน้ำ D นะครับบวกกับแกมมาน้ำมันนะครับก็คือแกมมาของน้ำมันคือ ศูนย์จุดแปด แกมมาน้ำนะครับคูณกับ ศูนย์จุดสี่ บวกระยะ y นะครับโอเคหมดละฝั่งสองก็เป็น พี เอ บวกกับแกมมาน้ำนะครับคูณกับ D บวก ศูนย์จุดสี่ นะครับโอเคบวกกับ ศูนย์จุดแปด นะครับแกมมาน้ำนะครับคูณ y ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ P พี เอ เนี่ยก็คือเหมือนแบบมี พี บี กดทับบวกกับ rho จี เอช ส่วนนี้นะครับก็เอาไปแทนค่าแล้วก็ตัดเลขนะครับก็ทำต่อไปเรื่อยๆจะได้ h ออกมาคือลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมตรนะครับหรือก็คือแปดเซนติเมตรนะครับก็คือจะบอกว่าถ้ามันเป็นลบเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ เอช เอ เนี่ยน้อยกว่า เอช บี นะครับก็สมเหตุสมผลนะเพราะ A มันอยู่ต่ำกว่า B นะครับก็ตอบนะครับว่า A ต่ำกว่า B แปดเซนติเมตรนะครับจบนะครับข้อนี้ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยติดต่อช่องทาง ไอ จี บี เอ เอ็น เค นะครับ underscore T H A R นะครับ N U T ได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ